เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินถือว่าอยู่ในช่วงของดวงชะตาการเงินดี หากคาดหวังโชคลาภก็จะมีโอกาสสมหวังดังใจหมาย เรื่องของการงานปัญหาจุกจิกที่เจอในช่วงที่ผ่านมากำลังจะได้รับการแก้ไขอีกไม่ช้าไม่นานแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก มัวแต่ทำนู่นทำนี่ จนห่างคนรักไปเสียแล้ว ความรักอาจจะจืดจางไปบ้าง ส่วนคนโสดยังไม่มีอะไรแน่นอนกับความสัมพันธ์รักที่กำลังจะเกิดขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินไม่ต้องกังวล เพราะมีรายได้หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณจะสมหวังในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมาก เรื่องของการงานความสำคัญลอยลำมาแต่ไกลเลย ช่วงนี้ช่วงขาขึ้น คุณจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปเสียหมด รับรองว่าผลลัพธ์ดีต่อใจอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักว่าจะเข้าใจในชีวิตกันมากมาย แต่ในใจแล้วก็มีความแน่วแน่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มาก ส่วนคนโสดจะได้เจอคนดี แต่จะต้องใช้เวลามากในการศึกษาดูใจสักระยะกับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน รายได้ไหลเวียนสะพัด ยิ้มปากกว้างได้เลย โดยเฉพาะคนที่ค้าขายหรือทำธุรกิจ เรื่องของการงาน การงานของคุณดวงดีแรงสนับสนุน หรือเรียกได้ว่าป่าดัน ผู้ใหญ่เริ่มมองเห็นความสำคัญของคุณแล้ว มองเห็นถึงความมุ่งมั่น จึงให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะมีเรื่องขุ่นเคืองใจกันบ้างเล็กน้อยแต่หากปรับความเข้าใจกันก็จะดีขึ้น ส่วนคนโสดอย่าเพิ่งทุ่มเทใจให้ใครไปเต็มร้อย เพราะดวงชะตาของคุณ ความรักยังไม่ชัดเจน สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินข่าวดีกำลังจะมา เงินเข้ามา งานเข้ามา มีโอกาสที่จะมีลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้ชื่นใจอีกด้วย เรื่องของการงาน การงานของคุณพ้นความเหนื่อยยากมาแล้ว ตอนนี้ดวงการงานของคุณกลับมาอยู่ในจังหวะขาขึ้นอีกครั้งและจะกลายเป็นม้ามืดในที่ทำงานไปเลยก็ว่าได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักที่ผ่านมาหากมีปัญหาก็จะเบาใจได้ เพราะทุกเรื่องจะคลี่คลายลงในที่สุด ส่วนคนโสดจะได้พบรักแบบกระทันหัน อยู่ดีๆ โลกก็เหวี่ยงคนดีๆเข้ามาให้แบบงงๆ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ฐานะการเงินของคุณดีขึ้นเรื่อยๆ หากคาดหวังเรื่องเงินทองก็จะได้รับตามใจปรารถนา เรื่องของการงานความสำเร็จเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจน ดวงการงานของคุณดีขึ้น ความก้าวหน้าแซงใครหลายๆคนไปแบบไม่ติดฝุ่นเลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักรักและเข้าใจกันดี เป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันเหนียวแน่นจนแยกไม่ออก ส่วนคนโสดจะได้พบเจอกับคนดีที่ดึงดูดความสนใจของคุณเป็นอย่างมากแม้ว่าจะไม่ตรงสเปคสักเท่าไหร่ แต่คุณกลับรู้สึกดีที่มีเขาอยู่เคียงข้าง สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณร่ำรวยด้วยน้ำพักน้ำแรงและความสามารถ ถ้าคุณลงทุนดีๆ ก็จะมีโอกาสมีเงินงอกเงยในวันข้างหน้า เรื่องของการงานความสำเร็จดีมาก ดีมากเกินคาด ยิ่งทุ่มเทแรงกายแรงใจเข้าไป สุดกำลังอย่างต่อเนื่อง รับรองว่าผลงานของคุณสำเร็จอย่างดีแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมามากมาย เลยทำให้คุณทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครสักคนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรง สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสามารถสร้างรายได้มหาศาล แต่ก็จะเก็บเงินไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย เรื่องของการงาน การงานของคุณยังมีปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆ ที่จะต้องคอยแก้ไข แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ คุณสามารถจัดการได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เป็นคู่สร้างคู่สมที่คอยให้กำลังใจกันและกันเสมอ ส่วนคนโสดจะมีโอกาสเตรียมกระโดดลงจากคานในเร็วๆนี้ หากเพียงคุณเปิดใจรับ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ